สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงเที่ยงวันนี้นะครับ ในส่วนของ ลักษณะสภาพอากาศนะครับวันนี้ต้องเรียกว่าในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้เตรียมรับมือชุดใหญ่สุดของรอบเดือนก็ว่าได้นะครับถ้าดูจากโมเดลในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันเป็นรายภาคนะครับแล้วก็เป็นรายจังหวัดนะครับ สำหรับลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไปในช่วงบ่ายนี้อากาศร้อนจัดนะครับ บางพื้นที่แตะ สี่สิบ องศานะครับก็ถือว่าเป็นเทศกาลสงกรานต์นะครับและหลายท่านก็ชุ่มฉ่ำนะครับสบายในส่วนของการเล่นน้ำสงกรานต์แต่ว่าก็เฝ้าระวังในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองนะครับล่าสุดโมเดลล่าสุดบ่ายถึงค่ำนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาสที่จะตกหนักในหลายพื้นที่เดี๋ยวเรามาอัปเดตข้อมูลกันเป็นรายภาคและก็รายจังหวัดนะครับโดยเริ่มตั้งแต่ช่วงประมาณเที่ยงนะครับ ช่วงประมาณเที่ยงพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของ พายุฝนฟ้าคะนองนะครับก็คือ แถวภาคอีสานจะเป็นอีสานตอนบนนะครับบึงกาฬ นครพนมนะครับ บึงกาฬสกลนครนะครับอุดรธานีหนองคาย หนองบัวลำพูแล้วก็จังหวัดเลยนะครับนี่คือในส่วนของอีสานตอนบนนะครับ แล้วก็ภาคเหนือจะเป็น เพชรบูรณ์นะครับหล่มสักเพชรบูรณ์นครไทยแถวพิษณุโลกนะครับกำแพงเพชร สุโขทัยอุตรดิตถ์นะครับแพร่ ลำปางและครับพะเยาน่านแล้วก็เชียงรายนะครับรวมทั้งเชียงใหม่บางส่วน แล้วก็แม่ฮ่องสอนบางส่วนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือจังหวัด ตากบางส่วนนะครับ รวมทั้ง กาญจนบุรีนะครับนี่คือโมเดลในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ช่วงบ่ายถึงค่ำเน้นสามภาคนะครับภาคเหนือภาคอีสานเน้นอีสานตอนบนแล้วก็ภาคกลางเน้นเป็นทางด้านภาคกลางตอนบนนะครับแล้วก็ภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิด ในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูช่วงเวลาบ่ายนะครับบ่ายสองก็มีการขยายตัวมากขึ้นนะครับจะเห็นว่าโซนอีสานเริ่มที่จะเลื่อนขึ้นมาด้านล่างมากขึ้น แถวจังหวัดบึงกาฬนะครับลงมาถึงนครพนมสกลนครนะครับอุดรธานี หนองคายหนองบัวลำพูเลย แล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ ภาคเหนือเป็นเพชรบูรณ์พิษณุโลกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อุตรดิตถ์แพร่ ลำพูนลำปางน่านพะเยาเชียงรายนะครับเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนนะครับ จังหวัดตากลำพูนลำปางนะครับ กำแพงเพชร แล้วก็อุ้มผางจังหวัดตากนะครับกำแพงเพชร แล้วก็สุโขทัยบางส่วนนะครับ มีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ ในส่วนของทางด้านภาคกลางเน้นเป็นทางด้านตะวันตกนะครับกาญจนบุรีนะครับโดยเฉพาะแถวสังขบุรีแล้วก็ทองผาภูมินะครับนี่คือโมเดลในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาวันนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองเน้นอีสานตอนบนภาคเหนือแล้วก็ ภาคกลางตอนบนนะครับรวมทั้งภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับนี่คือโมเดล สิบสี่นาฬิกา พอไปดูช่วง สิบห้านาฬิกาก็จะมีการกระจายตัวมากขึ้นนะครับ หลักๆยังคงเป็นโซนเดิมนะครับโดยเฉพาะโซนที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนนะครับยังคงเป็นโซนเดิม เน้นอีสานตอนบนนะครับแต่ว่าต่ำลงมาค่อยๆเลื่อนต่ำลงมานะครับเกือบถึงกาฬสินธุ์นะครับ จากบึงกาฬนะครับสกลนครนครพนมอุดรธานีหนองคายนะครับแล้วก็หนองบัวลำพูจังหวัดเลยแล้วก็มาถึงชัยภูมิบางส่วนขอนแก่นบางส่วนนะครับ แล้วก็เพชรบูรณ์นะครับหล่มสักเพชรบูรณ์พิษณุโลกอุตรดิตถ์ แพร่ลำพูนลำปางนะครับ เชียงรายพะเยาน่าน อุตรดิตถ์นะครับแล้วก็จังหวัดตากนะครับ ส่วนภาคกลางก็ลงมาถึง กาญจนบุรีนะครับ กาญจนบุรีแล้วก็อุทัยธานีบางส่วนนะครับมีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองตากกำแพงเพชรนะครับ กำแพงเพชรพิจิตรแล้วก็ อาจจะถึงในส่วนของนครสวรรค์บางส่วนนะครับ นี่คือโมเดลในช่วง สิบห้านาฬิกาวันนี้นะครับ ถือว่า ค่อนข้างจะหนักนะครับถ้าดูจากโมเดลในส่วนของกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ พอไปดูช่วง สิบหกนาฬิกาก็เลื่อนลงมาต่ำมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะทางด้าน ภาคกลางนะครับมาถึงภาคกลางตอนบนนะครับนอกจากภาคเหนือจะเพิ่มขึ้นนะครับแถวเชียงรายแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปาง พะเยานะครับน่านแพร่อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์นะครับ สุโขทัย ลี้ลำพูนนะครับแล้วก็จังหวัดตากก็ลงมาถึงภาคกลางตอนบนนะครับกำแพงเพชร พิจิตรนะครับ กำแพงเพชรพิจิตรแล้วก็อุทัยธานี กาญจนบุรีฝั่งนี้นะครับกาญจนบุรีแล้วก็โซนอีสานตอนใต้ระหว่างรอยต่อระหว่างโคราช สระบุรีแล้วก็ลพบุรีตรงนี้นะครับ มีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้นะครับจากโมเดลตรงนี้แล้วก็สระแก้วนะครับแถวคลองหาดนะครับ นี่คือโมเดลในช่วง สิบหกนาฬิกาวันนี้นะครับ โมเดลอาจจะคลาดเคลื่อนก็คือเลยไป ที่ผ่านมา สองสาม วันก็คือส่วนใหญ่จะไปตกไปถึงดึกนะครับก็ดึกๆยังตกอยู่นะครับนี่คือลักษณะของพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง สิบ เจ็ดนาฬิกาไปดูนะครับพอช่วง สิบเจ็ดนาฬิกา ก็ยังเป็นนะครับตรงนี้นะครับ แม่ฮ่องสอนบางส่วนเชียงใหม่เกือบทั้งหมดนะครับ แล้วก็เชียงรายเกือบทั้งจังหวัดพะเยาเกือบทั้งจังหวัดนะครับน่านบางส่วน แพร่บางส่วนนะครับ ลำพูนเกือบทั้งจังหวัดนะครับแล้วก็ลำปางเกือบทั้งจังหวัดเช่นเดียวกับจังหวัดตากเกือบทั้งจังหวัดนะครับ กำแพงเพชรบางส่วนนะครับสุโขทัยพิษณุโลกบางส่วน เพชรบูรณ์บางส่วนนะครับมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนครสวรรค์บางส่วนแล้วก็ กาญจนบุรีนะครับด้านบนนะครับกาญจนบุรีแล้วก็ราชบุรีเพชรบุรีนะครับตอนนี้ลงมาข้างล่างมากขึ้น แถวนี้ก็จะเป็นโคราชนะครับโคราชสระบุรีลพบุรีบางส่วนแล้วก็ปราจีนบุรีนะครับ ภาคตะวันออกก็เป็นสระแก้ว ระยองจันทบุรีตราดนะครับ แล้วก็ ภาคอีสานก็จะเป็นชัยภูมิบางส่วนนะครับ เลยเกือบทั้งจังหวัดนะครับหนองบัวลำพูเกือบทั้งจังหวัดแล้วก็อุดรธานีบางส่วนหนองคายบางส่วนนะครับสกลนคร บางส่วนนครพนมบางส่วนแล้วก็ในส่วนของบึงกาฬเกือบทั้งจังหวัดนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของ พายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับในช่วง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ โดยเฉพาะสีแดงเข้มอยู่ตรงนี้ตรง แถวเชียงดาวชัยปราการของเชียงใหม่นะครับอำเภอพะเยาอำเภอเมืองพะเยานะครับอำเภอแม่ใจเชียงม่วนพะเยาปงพะเยาโซนนี้โซนนี้นะครับแล้วก็น่านนะครับแถวเวียงสาแถวปัว ร้องกวางแพร่นี่นะครับเด่นชัยอำเภอเมืองแพร่นี่โอกาสเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองชุดใหญ่นะครับเชียงคำตรงนี้ของเชียงรายนะครับอำเภอเทิงพญาเมงรายนะครับ เชียงดาวพร้าวของเชียงใหม่นี่ก็สีเข้มนะมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมแรงนะครับดอยเต่านะครับตรงนี้ แล้วก็สามเงาจังหวัดตากนะครับที่เหลือก็แถวพิจิตรแถวพิษณุโลกเนินมะปรางโซนนี้นะครับ มีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองค่อนข้างจะหนักแถวลานสักอุทัยธานีตรงนี้นะครับสีแดงเข้มนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองสูงนะครับเดี๋ยวดูช่วง สิบหกนาฬิกานะครับสีที่เป็นสีเข้มนี้จะอยู่โซนนี้นะครับ แถวหนองคายนะครับแถวหนองคาย น้ำโสมนายูงอุดรนะครับแล้วก็สังคมหนองคายปากชมเลยโซนนี้นะอำเภอเมืองอุดรก็มีสิทธิ์ลุ้นพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ แล้วก็ศรีสงครามของนครพนมนะครับนาว่านครพนม มีโอกาสเกิด พายุฝนฟ้าคะนองสูงนะแพร่ แล้วก็งาวลำปางนะครับอำเภอเมืองลำปางดอยเต่าเชียงใหม่ลี้ลำพูนนะครับสามเงาจังหวัดตาก โซนนี้นะครับลำพูนแล้วก็ แถวเชียงดาวแถวพร้าวแถวชัยปราการเชียงใหม่นะครับสีเข้มนะครับแม่สลวยพาน แล้วก็อำเภอเมืองเชียงรายนะครับมีสีแดงออกเข้มนะครับก็ ระวังเฝ้าระวังในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองสูงแล้วก็ในส่วนของอุ้มผางจังหวัดตากนะครับตรงนี้ สีเข้มนะครับอุ้มผางจังหวัดตาก แล้วก็มวกเหล็กสระบุรีปากช่องบางส่วนนะครับมีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับถ้าดู จากโมเดลตรงนี้นะครับก็จะเห็นหลายพื้นที่ ที่มีแนวโน้มที่จะเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองได้ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ไปดูช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาพอ สิบแปดนาฬิกานะครับก็ ยังคงมีการกระจายตัวได้ดีนะครับช่วงหกโมงเย็นแถวเชียงรายเชียงใหม่เกือบทั้งจังหวัดนะครับแล้วก็ แม่ฮ่องสอนบางส่วนนะครับพะเยานะครับเกือบทั้งจังหวัดน่านนะครับงาวลำปางลำพูนเกือบทั้งจังหวัดนะครับ แล้วก็จังหวัดตากนะครับสุโขทัย อุตรดิตถ์บางส่วนกำแพงเพชรนะครับ นครสวรรค์อุทัยธานี กาญจนบุรีนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพิษณุโลกเป็นเพชรบูรณ์นะครับเป็นลพบุรีสระบุรี ปากช่องโคราชนะครับชัยภูมิแล้วก็ปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีตราดนะครับ อีสานตอนบนก็ยังคงเป็นเลยนะครับ หนองบัวลำพู หนองคายนะครับอุดรธานี สกลนครนครพนมนะครับแล้วก็บึงกาฬบางส่วนนะครับ นี่คือโมเดลในช่วง สิบแปดนาฬิกาวันนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองสูงนะครับ แล้วก็พื้นที่ที่มีโอกาสเกิดพายุฤดูร้อนหนักก็คือนี่นะครับสีเข้มนี้คือแถว ปัวน่านนะครับปงพะเยานะครับปัวน่านเชียงม่วนพะเยา เชียงคำนะครับโซนนี้นะครับ แล้วก็วังเหนือ เชียงใหม่นะครับอำเภอเมืองนะอำเภอสะเมิงนะครับ มีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองหนักนะครับแม่วางนะครับล้อมแรด ทุ่งเสลี่ยมนะครับโซนนี้พิษณุโลกอำเภอเมืองนะครับ มีลุ้นเกิดพายุฝนฟ้าคะนองสูงนะครับ แล้วก็โซนอีสานตอนบนบางส่วนนะครับนี่คือโมเดลในช่วง สิบแปดนาฬิกาวันนี้นะครับต้องเรียกว่าบ่ายถึงค่ำวันนี้จะเรียกว่าค่อนข้างจะหนักนะครับหนักในรอบหลายวันก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวไปดูช่วง สิบเก้านาฬิกาสีเข้มอยู่ตรงนี้นะครับ สิบเก้านาฬิกานี่ ลำปางนะครับเกือบทั้งจังหวัดนะครับแล้วก็เชียงใหม่ พะเยานะครับสีเข้มเลยแล้วก็ จังหวัดเชียงรายบางส่วนนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนบางส่วนจังหวัดน่านบางส่วนนะครับมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองสูงถ้าดูจากโมเดลตรงนี้แล้วก็แถวนี้ก็จะเป็นกำแพงเพชรนะครับ นครสวรรค์อุทัยธานีนะครับ มีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองสูงนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ สิบเก้านาฬิกานะครับ เพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวังนะครับโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคเหนือฝั่งนี้นะครับ พอ ยี่สิบนาฬิกานะครับ ยี่สิบนาฬิกาก็ยังเป็นกลุ่มเดิมนะครับกลุ่มนี้นะครับที่ตกต่อเนื่องในพื้นที่เดิมๆนะครับ จังหวัด ลำปางนะครับจังหวัดแพร่นะครับทั้งจังหวัดนะครับเตรียมลุ้นฝนชุดใหญ่แล้วก็ลำปางนะครับพะเยา พานเชียงรายนะครับเชียงใหม่บางส่วน แม่ฮ่องสอนบางส่วนนะครับแล้วก็ น่านนะครับบางส่วนรวมทั้งอุตรดิตถ์บางส่วนนะครับฝั่งนี้จะเป็นแถวอุทัยธานีนครสวรรค์นะครับมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองได้นะครับในช่วงโมเดลตรงนี้ประมาณสิบประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ พอไปดูช่วง ยี่สิบสองนาฬิกาก็ยังเป็นชุดเดิมนะครับชุดใหญ่ชุดเดิมที่ที่อยู่ตรงนี้นะครับแถวลำปางนะครับสองแพร่ อุตรดิตถ์สวรรคโลกนะครับแม่แจ่มเชียงใหม่แล้วก็รอยต่อระหว่างเชียงใหม่กับเชียงรายนะครับขุนยวมกับแม่แจ่ม ตรงนี้มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้สูงนะครับถ้าดูจาก โมเดลตรงนี้นะครับถือว่า เป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับโดยเริ่มเห็นผลตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับพอช่วงดึกก็ยังคง มีต่อเนื่องนะครับนี่นะครับตรงนี้ ยี่สิบสองนาฬิกาแถวนี้แถวแพร่แถวลำปางแถวสวรรคโลกพิษณุโลกสุโขทัยนะครับ จนกระทั่งนี่นะครับ พอ ยี่สิบสามนาฬิกาห้าทุ่มนะครับยังคงเป็นสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรนะครับกำแพงเพชร แล้วก็เพชรบูรณ์นะครับบางส่วนนะครับดูกลุ่มฝนชุดนี้นะครับยิ่งดึกยิ่งเคลื่อนตัวมาลงมาเรื่อยๆนะครับนี่นะครับลงมาด้านล่าง พอตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งของคืนนี้แถวสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรนครสวรรค์นะครับกำแพงเพชรแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ จะเห็นว่าเลื่อนลงมาเรื่อยๆ แล้วก็พอตีสองนะครับก็ต่ำลงมานะครับเดี๋ยวดูนะครับจนกระทั่ง มาสลายตัวใกล้ๆกับในโซนของภาคกลางตอนบนนะครับ นี่ก็คือในส่วนของโมเดลฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้ต้องเรียกว่ามีโอกาสที่จะเกิดหนักสุดในรอบหลายวันนะครับโดยเฉพาะโซนทางด้าน ภาคเหนือนะครับภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางนะครับเป็นหลักนะครับเน้นในส่วนของ สามภาคในส่วนภาคตะวันออกก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกได้ประปรายนะครับในส่วนของ พื้นที่นะครับวันนี้อากาศร้อนนะครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังในส่วนของการ ออกไปในที่กลางแจ้งนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายถึงค่ำเนื่องจากอากาศร้อนจัดก็จะมีในส่วนของฝนค่อนข้างจะหนักนะครับขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ